Action
เดี๋ยวใจเย็น
พอยังนะครับพอยัง
5 4 3 2 ขอไปด้วยโอเค
ขอคลิปด้วยนะพี่
3 2 1 Action
อ่ะแจ๊ กแปปโฮหนังเรื่องแรกเป็นยังไง
ครับผม
เอาธรรมดาเนาะอ่ะ
โอเคได้แล้วพี่สัมภาษณ์อ่ะ
หนังเรื่องแรกรถทัวร์วีไอผีเป็นยังไงบ้าง
อันนี้เริ่มแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
เริ่มแล้วไปแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วใช่ไหมครับครับผม
เอาเลยเออ character เป็นยังไงเล่นเป็นอะไร
เดี๋ยวใครเป็นคนถามทีละคนครับพี่
อันนี้ถามไงถามแล้วตอบสิ
3 2 1
เออ character เป็นยังไงภาพยนตร์ วีไอผีเล่นเป็นอะไร
ผมเป็นคนขับรถทัวร์ครับผม
เออ
เรียกง่ายๆว่าเป็นคนนำพาทุกคนที่อยู่ในรถเดินทางกลับต่างจังหวัด
อ่า อ่า
ครับผม
แล้วแค่นี้เลย
อ้าวก็พี่ถามแค่นั้น
เออเอ
ไอ้ผมตอบไงพี่ พี่ทำไมให้ผมตอบ
เออเป็น
โอ้หลุดกล้องหลุดกล้อง
ไง โอเคครับ
หลุดเฟรมเออเป็นยังไงเนี่ยเขาถามเป็นยังไงมาไงถึงได้มารับเล่นหนังเรื่องนี้
ก็เขาเรียกมาแสดงไงพี่ก็ต้องมาไงครับต้องมาแสดงครับใช่ถ้าเขาไม่เรียกผมก็ไม่มาแต่แบบเฮ้ยพี่ผมขอเล่นหน่อยผมขอเล่นหน่อยมันก็ไม่ได้อะพี่ใช่ไหมล่ะเขาไม่ให้เล่นก็ไม่ได้เล่น
อ๋อ เออ เออ อ่า
เงินถึงใช่ไหม
อ่า เงินถึง
ใช่ อย่าเรียกว่าเงินถึงเงินซื้อไม่ได้ดิพี่เราอยากมาเล่นอยู่แล้วหนังเรื่องแรกของเราไงครับพี่
ต้องไปเรียนหรือ casting หรืออะไรไหม acting ภาพยนตร์นะ
ใช่แล้วขอมุมหน้าบ้างแล้วขอมุมหน้าซูมพี่เจาะพี่เขาหน่อยได้
<laughs>
เพราะว่ามันจะได้แตกต่างโอเคครับพี่ได้ครับเต็ม
เออต้องไป acting ไหมต้องไปเรียนไหมหรือมีใครเป็นไอดอลในการแสดง
คือจริงๆแล้วคือผมทำแบบว่าผมเก่งหมดนะว่าผมทำอะไรอ่ะเก่งทุกอย่างพี่เก่งเกิดมาคือเก่งเลยครับพี่มันเลยไม่ต้องแสดงครับ
ของเรา เออ เออ
เลยไม่ต้องไปเรียนครับพี่
อันนี้คือจริง
จริงเลยครับอันนี้จริงเลยครับ
เออ
ใช่ครับพี่มีอะไรถามไหมครับพี่เอาเลยเลยครับพี่ไปเลย
คาดหวังอะไรไหมหนังเรื่องแรกของเรา
คาดหวังเหรอพี่ผมไม่ได้คาดหวังเลยผมคิดแค่ว่าเฮ้ยได้เล่นว่ะโอ้แม่งโคตรดีใจอ่ะหนังเรื่องแรกอะพี่คิดดูดิ
เออ
แล้วก็เรื่อง2เรื่อง3แต่มันมาอีกอ่ะแล้วผมก็เอาอีกตลอดหลายๆเรื่อง100เรื่องพันเรื่องอ่ะผมจะเอาให้หมดใครมานะผมจะเล่นให้หมด
เออ เออ เออใช่ในบทใช่บทที่ชอบไหม
บทที่ชอบ
เรื่องนี้เรื่องเนี้ยที่เล่นเนี่ยแนวจริงเป็นตัว
โอ้ผมชอบทุกบทไม่ว่าจะเป็นบทไหนนะยิ่งรับบทพระเอกแล้วผมยิ่งชอบเลยใช่ครับผมชิลอยู่แล้วผมชิลอยู่แล้วแต่ถ้าว่าไม่ได้เป็นพระเอกเป็นตัวโกงผมก็เล่นได้พี่เป็นนักเลงอะไรผมก็เล่นได้
อ่า เออ เออ อ่า
เอาตัวเอง
อ๋อ
นี่หนังที่เล่นคนเดียวนะหนังที่เล่นคนเดียวผมเล่นได้นะที่ไม่มีใครเลยอ่ะใช่อ้าวมันมีใช่ไหมล่ะหนังต่างประเทศอ่ะที่ว่าเล่นหนึ่งคนอ่ะนั่นแหละชัวร์เลยครับอยากลองครับอยากลอง
เออ มี เออ เออจะให้ใครเป็นนางเอกอ่ะ
จะให้ใครเป็นนางเอก
มีบ้างนางเอกมีไหม
ก็ผมเป็นนางเอกเองก็ได้นะพี่
นางเอก เล่นทุกอย่าง
ทุกบทเลยคนเดียว
ทุกบทเลยเหรอ
ได้ครับมันน่าจะมีหนังที่เป็นอย่างนี้นะผมว่ามันแปลกใหม่เดียว
เออพอมันรวมยูทูบเบอร์เนี่ยรถทัวร์
ใช่
VIP แจ็คเราคาดหวังอะไรไหมรายได้หรือกระแสอะไรไงไหมกี่ร้อยล้านตั้งไว้
รายได้ โอ้โหมันต้องจริงๆแล้วผมไม่ถ้าไม่คาดหวังไม่ผิดหวังเอางี้ดีกว่าพี่ถ้าคาดหวังเยอะมันก็จะผิดหวังไงคือเราไม่คาดหวังดีกว่าเราทำให้เต็มที่พี่แค่นั้นเลยจบครับ
เออ เออ เออ
เต็มที่ทำแค่เต็มที่พอครับผม
เออ เออแต่นอกจากนี้งานหนังแล้วยูทูบเบอร์เราก็ลุยทำเต็มที่เลยเออ
ทำเหมือนเดิมครับพี่ทำเหมือนเดิมคนเราต้องทำงานครับพี่นะไม่ทำงานก็หาไหนแดกพี่เนาะถูกไหม
เต็ม เออ เออ เออแล้วถามเอาเงินไปไว้ที่ไหนตอนเนี้ยได้ข่าวว่าเออ
เอาเงินไว้ที่ไหนใช้พี่หาไม่ได้เราก็ใช้ถ้าหามาแล้วไม่ใช้จะหาทำไมอะพี่
เออ เออแจ๊กแปปโฮตอนนี้ฉายาแบบร้อยล้านพันล้านหรือยังยูทูบเบอร์เขาบอกว่ารวยแต่เป็นคนที่เป็นรวย
ถูกไหม โอ้โห ร้อยล้านพันล้านผมก็ไม่ต้องทำงานแล้วดิพี่
อ้าว
ผมก็หยุดทำงานดิใช้ตังค์ดิครับพี่
อืม เออ
ยังไม่ถึงขนาดนั้นเลยพี่ต้องทำงานต่อครับได้ครับพี่
เออ เอออ่ะตอนนี้ก็เป็นคุณพ่อแล้วเป็นยังไงบ้างน้องน้องโจอี้เนาะ
อ๋อก็รู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้นนะครับแล้วก็
เออยังไงบ้าง ครับ
ทำงานได้ชิลขึ้นนะครับผมแล้วก็รักลูกครับรักลูกน่ารักนี่เหมือนเติมพลังให้เราตลอด
อ่า อ่า อืม
ครับพี่
เออเรารู้สึกว่า soft ลงไหมการเป็นพ่อคนอะไรอย่างเงี้ยแจ็คเรา
soft ลง soft ลงครับ soft ลงครับใช้ชีวิตแบบว่าไม่ประมาทครับผมใช่ระมัดระวังตัวมากขึ้นนะครับ
ใช่ไหม ไม่ไม่ อืม
มีการตะโกนใส่ลูกไหมคะแบบ
เออตะโกนไหมอ่ะ
ตะโกนก็มีครับมีครับมีครับมีอยู่แล้วครับใครรับใครรับอะไรประมาณนี้ครับพี่
จริงเหรอ
แล้วลูกไม่สะดุ้ง
ลูกก็สะดุ้งครับสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งนะครับ
แล้วโลกตกสะดุ้ง เออ
เป็นครับ
แล้วคุณภรรยาเขาว่าไงเวลาเราแบบเสียงดังหรืออะไรอย่างเงี้ยแจ็ค
คุณภรรยาก็ส่วนใหญ่จะทำตอนที่เมียไม่อยู่ครับถ้าเมียอยู่ก็จะอาจจะโดนนะครับแต่อันนี้ก็แอบทำครับ
ว้าย
แต่ตอนนี้คุณภรรยารู้แล้วนะ
กลัวเมียเหรอ
ไม่กลัวอยู่แล้วครับผมว่าแค่แบบว่าไม่อยากปะทะแค่นั้นเองครับ
เออเออเราไม่ได้กลัวอะไรเขาอยู่แล้ว
ใช่ครับพี่ ไม่กลัวครับพี่ไม่กลัวอยู่แล้วครับ
เออ คนที่สองจะมีไหมแจ็คลูก
คนที่สองตอนนี้ยังไม่มีการวางแผนเลยครับเพราะว่า
plan ไหม
เราโฟกัสที่ลูกคนนี้อยู่ใหม่ด้วยครับใหม่ด้วยก็คือเพิ่งมีลูกคนแรกไง
เออ อ่า
เราก็ต้องโฟกัสคนแรกก่อน อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตครับอาจจะมีกับผู้หญิงอีกคนนึงหรือเมียคนใหม่อะไรเงี้ยครับอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตครับ
เออ เออ อุ้ย ถ่ายอยู่นะ
โอเคไม่โอเค
ไม่โอเคนะ
หยอกครับหยอกครับ
เออ
เลี้ยงยากไหม
เลี้ยงยากไหมน้องโจอี้
เลี้ยงไม่ยากครับเลี้ยงง่ายมากเลยเหมือนแบบว่า เขาเรียกว่าไงอะดีใจอะครับที่ว่า
อืม
ได้ลูกคนแรกมาแล้วเลี้ยงง่ายขนาดนี้
อืม
ใช่บอกให้นอนนอนบอกให้ตื่นตื่น
ได้เลย
บอก ใช่ครับใช่
เออ อ่ะ ฝากหน่อยฝากให้คนมาดูหนังของแจ็คเรื่องแรกแล้วก็ฝากคนในช่อง
ฝากด้วยนะครับผมหนังเรื่องแรกนะครับรถทัวร์วีไอผีนะครับเหล่าบรรดายูทูบเบอร์นะครับที่เรียงหน้าเข้ามาเป็นนักแสดงนะครับ
อืม
ไม่รู้นะครับว่าเราจะทำออกมาได้ในรูปแบบไหนแต่ว่าบอกไว้เลยว่าเราทำแบบตั้งใจแล้วก็ ตั้งใจที่สุดในชีวิตที่เคยได้รับภารกิจมาเดี๋ยวรอชมกันนะครับผมไปดูได้นะครับรถทัวร์วีไอผี
อืม วันที่
ทุกโรงภาพยนตร์
มี challenge ไหม
เออมี challenge เหรอเขาถามจะมี challenge ไหมถ้า100 ล้าน
challenge เหรอครับ
challenge 100 ล้าน10 อ๋อก็มี10 ล้านนะ10 ล้าน
ผมยังไม่ได้คิดเลยดิ challenge ยังไม่ได้นึกเลยอ่ะ
อืม
ใช่
เอาเท่าไหร่ดีถึงจะมี challenge
เอาเท่าไหร่เดียวถึงจะมี challenge
อะไรนะ
รายได้เท่าไหร่
เดี๋ยวมันจะคิดได้เองเดี๋ยวมันจะคิดได้เองผมเชื่อเดี๋ยวมันจะคิดได้เองแล้วเดี๋ยว
รายได้ เขาตั้งเป้าไว้ส่วนมาก 100 ล้านนะแจ็ค
เรียนกับทาง นะครับตอนนี้นะครับ
รอติดตาม challenge
เออตั้งไว้ป่ะ
เหลือเวลาแค่2 นาทีเท่านั้นนะครับ
อ่า
อีก 2 นาทีเท่านั้นนะครับ
มีเวลาแค่2 นาที
หนังจะเริ่ม
ครับ
โอเคขอบคุณแจ็คขอบคุณครับ
ฉายแล้วนะครับ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับผมทั้ง
ผมมากครับพี่นะ
ขอบคุณครับ
โรง ทัวร์